บิ๊กธิติวุฒิผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาคือใคร
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับบิ๊กธิติวุฒิหรือเจ้าของช่อง YouTube อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าเขาเนี่ยคือใครกันแน่บิ๊กธิติวุฒินะคะ หรือบิ๊กดาวอุดรพาเพลิน เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งค่ะ และเป็นเจ้าของช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 600,000 subscribe ค่ะ ฉายาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เกิดมาจากบิ๊กเนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ หลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะว่าบิ๊กเนี่ยเป็นสามีของแพรวพราวแสงทอง ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ยุติความสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาทั้งคู่นะคะทำวงดนตรีหมอลำในนามแสงทองฟินแลนด์ค่ะ จึงนับว่าเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำนะคะ ที่ใหญ่ของเมืองไทย และมีงานจ้างแสดงต่อเนื่องยาวนานทะลุปีไปเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเส้นทางของหนุ่มบิ๊กธิติวุฒิทั้งโดดเด่นทั้งน่าสนใจในทุกๆเรื่องและทุกช่วงเวลาจริงๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือโปรไฟล์ของบิ๊กธิติวุฒิว่าเขาคือใคร กับฉายาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset